ที่จังหวัดสกลนครค่ะขยายผลขับเคลื่อนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะเชิญชวนประชาชนปลูกผักพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงด้านอาหารนำไปสู่เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขทำให้ประชาชนในชุมชนนะคะสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ไม่มักละก็ อีกอย่างหนึ่งละก็ทำบ่อพันปลาขุดเป็นสระในหน้าเอาหมูปลามาเลี้ยง
ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ
ขายปลาพร้อมขายพันธุ์พืชอย่างอื่น
ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
มีดำดื่มผลละหมากลากไม้ ขายได้ตืมกัน เพราะฉะนั้นสมัยใหม่เจ้าหน้า
โดยใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์
ขายทั้งปลาขายทั้งผลพืชพันธุ์มันเผา
ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครัวเรือนและชุมชนมีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันขยายผลเมล็ดพันธุ์จนเกิดเป็นกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขและนำไปสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร นายสุวิทย์ คึมยราชผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางหมู่สองตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณเล่าให้ฟังว่าได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำไปสู่การปฏิบัติเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักการปันสุขด้วยการเชิญชวนคนในหมู่บ้านร่วมกันสร้างคลังอาหารชุมชนปลูกไม้ผลสองข้างทางควบคู่กับการปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรขยายผลสู่วัดในหมู่บ้านคือวัดศรีสาตพานโดยมีการจัดโซนให้เป็นระเบียบสวยงามใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมยังเก็บผลผลิตและต้นกล้าจากการดำเนินงานไว้ที่ศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าในระดับตำบลเพื่อการขยายผลต่อไป
บ้านกลางได้น้อมนำ แนวทางพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ามาดำเนินงานให้ชาวบ้านได้ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ตามหน้าบ้านของตัวเอง ผู้ใหญ่ทำเป็นตัวอย่าง พาลูกบ้านทำนะครับเพื่อจะได้ปลูกผักแบ่งแบ่งปันนะครับลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับที่ปลูก พืชผักมากกว่าสิบชนิดนะครับขยายผลไปถึงสามสิบชนิดนะครับทั้งรวมถึงพืชสมุนไพร พืชผักสวนครัวนะครับตั้งแต่ข่าตะไคร้พริกมะเขือมากกว่าสิบชนิดนำร่องปลูกนะครับเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับไว้ขยายพันธุ์แล้วก็มอบให้ชาวบ้านได้ขยายเส้นทางนี้มีผลผู้คนละกันต่อไปครับผม
เช่นเดียวกับที่นายปริญญาคึมยราชชาวชุมชนบ้านกลางหมู่ที่สองตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณบอกว่า ตนเป็นชาวบ้านกลาง ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาตลอด ได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแล้ว ก็เกิดความสุขใจ เห็นผู้คนรักใคร่แบ่งปัน โครงการนี้พวกเราต่างได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขยายผลให้ทุกครัวเรือนได้มีแหล่งอาหาร และมีการแบ่งปัน
ทางชาวบ้านนะครับก็เห็นหลายครัวเรือนนะที่ ร่วมกันนะฮะเห็นตาม ที่มี แปลง แปลงปลูกพื้นที่ว่างๆนะฮะตามหน้าบ้านตามถนนหนทางนะครับ สังเกตเห็นหลายครัวเรือนนะที่ดำเนินการนะครับตาม ทางท่านผู้นำชุมชนเพิ่นได้กระทำนะฮะก็เป็นผลดีกับชุมชนของเรานะฮะก็สามารถลดรายจ่ายได้ในระดับหนึ่งนะครับ จากที่นะฮะทำกับข้าวนะฮะอย่างน้อยสามมื้อเนี่ยผมตีใส่นะมื้อละสิบบาทนะครับก็สามมื้อก็สามสิบบาทนะฮะที่ นำต้นหอมนำ ขิงข่าตะไคร้เนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้ลดรายได้รายจ่ายได้ประมาณ
ด้านนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่า จากการที่กระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยผู้นำต้องทำก่อน
ได้นะครับนี่ได้
จึงได้เปิดพื้นที่ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัด
มา วันที่สิบ
พร้อมเชิญชวนและรณรงค์ให้ประชาชนได้หันมาร่วมการปลูกพืชผักสวนครัวอย่างพร้อมเพรียง
สองสิบสามโลนะ
สร้างการรับรู้ให้ตระหนักถึงเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีผักสวนครัวที่ปลอดภัย มีคุณภาพ ปลูกไว้รับประทานเอง เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน
ซึ่งเป็นการสนองแนวดำริของ สมเด็จพระเทพ นะครับได้ไปรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบได้พึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักตามพื้นดินที่รอบบ้านนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเพื่อไว้บริโภคก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวนะครับมีสารอาหารครบถ้วนนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับทรัพยากรบุคคลนะที่จะต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนนะ
จารุวัตราชัย ถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน
เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขนะคะชื่อดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง อันนี้เนี่ยก็อยากจะทำมากเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะปลูกเองเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเอา
อาปลอดภัยด้วย
แนวทางนี้ไปใช้ดูบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะ